วิทยาลัยการอาชีพเถิน วิทยาลัยที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการอาชีวศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการจัดการศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพ โดยยึดหลักคุณธรรม 8 ประการ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ ในส่วนของหลักสูตรการเรียนการสอน วิทยาลัยการอาชีพเถิน ได้เปิดสอนกระบวนวิชาต่างๆ ให้เลือกเรียนตามความสนใจและความถนัดของแต่ละบุคคล โดยแบ่งออกเป็น 2 ระดับ ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส และด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่าย ส่งผลให้วิทยาลัยการอาชีพเถิน ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอย่างมากมาย ซึ่งยืนยันถึงความมีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางของสังคม อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่ทางวิทยาลัยได้จัดเตรียมไว้ให้กับนักศึกษา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ให้กับนักศึกษาได้เป็นอย่างดี วิทยาลัยการอาชีพเถิน หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะปลูกฝังให้นักศึกษา เติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ให้สมดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า อาชีวะสร้างชาติ ชาติให้โอกาสกับประชาชน เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ